ฮัลโหลลิลลี่ทุกคนวันนี้นะจ๊ะมีเรื่องสนุกสนุกมาคุยกันด้วยละแก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามีแอนตี้มาโชว์โง่ อุ๊ย ไม่ใช่สิ แอนตี้เขากลับใจหรือเปล่าเขาถึงมาชมลูกสาวของเราแบบนี้ เข้าใจไหมล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่า น้องเราเนี่ยมีการปล่อยวิดีโอเบื้องหลัง NIKE Skims ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ว่ามีการถ่ายทำยังไงบ้างเต้นกันยังไงซ้อมแบบไหนอะไรแบบนี้มีแม้กระทั่งแบบว่าเบื้องหลังของแดนเซอร์เลย แล้วก็มีช่างกล้องถ่ายลูกสาวเราอะไรแบบนี้เป็นกิจจลักษณะนะจ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยแอนตี้เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มัน AI ชัดๆไม่จริงหรอกอะไรจะเป๊ะปังอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยคือเขาก็แบบว่าใส่ลงใส่ร้ายหนึ่งใช่ไหมตามภาษาของแอนตี้ที่แบบว่ากินหญ้าเป็นหลักอะนะเขาไม่ค่อยกินข้าวทุกคน ทีนี้เราก็เลยต้องเอ็นดูคนนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพอปล่อย behind the scene ออกมาแบบนี้นะจะก็หน้าแหกกันไปแต่ไม่เป็นไรมันน่าเอ็นดูทุกคนก็เหมือนเขาชมลูกสาวไปแล้วว่าเต้นเหมือน AI เป๊ะเหมือน AI ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะแต่ก็มีแฟนๆบางคนก็เข้ามาชื่นชมบอกว่าเป๊ะจนคิดว่า AI ไปเลยน่าสงสารแอนตี้นะคะแอดอะไรอย่างนี้ หรือบางคนถึงขั้นเนี่ยพิมพ์อย่างนี้เลยเขาบอกไปดูเพจแอนตี้เนี่ยเงียบกริบเลยพอปล่อย BTS ออกมานะจ๊ะหลังจากบอก AI รัวๆนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคือน่าสงสารมากไม่ไหวกันแล้วทีเดียวนะจ๊ะแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการเต้นของลูกสาวของเราที่ขนาดน้องเนี่ยจะ 30 อยู่แล้วก็ยังคงคุณภาพการเต้นไว้สูงขนาดนี้นั่นเองนะจ๊ะแหม่เป๊ะจนควายเข้าใจผิดเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรนะจ๊ะเราไปที่เรื่องต่อไปกันดีกว่าเนอะเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งขยี้กว่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวอาจจะทำให้ควายเนี่ยน่าสงสารมากกว่าเดิม <laughs> โอเค ไปที่เรื่องต่อมาพูดถึง NIKE Skims แล้วเราก็ต้องมาพูดถึงทีมงานหรือว่านักออกแบบท่าเต้นคนหนึ่งที่เขาออกมาประกาศใน IG Story ว่ากำลังมองหานักเต้นจากกรุงเทพ ซึ่งเขาน่าจะเห็นศักยภาพของลูกสาวของเราซึ่งเป็นคนไทยไง ไปสร้างความเชื่อมั่นกับทีมงานระดับโลกจนเขาต้องมาประกาศแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณกุมภาพันธ์วันที่ 4 6 7 8 เนี่ย เหมือนว่าต้องการอะไรบางอย่างที่เป็นนักเต้นหรือนักออกแบบท่าเต้นไปเลยทีเดียวที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ประมาณว่าจะตามหาคนที่มีทักษะการเต้นแบบฮิปฮอปเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าใครฟังช่องแอดและเป็นนักเต้นสายนี้นะจ๊ะก็ลองติดต่อไปที่ IG ที่ทุกคนเห็นได้เลยโดยเขาเนี่ยเป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับโฆษณา NIKE Skims ของน้องลิซ่าที่เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองจ้า ถ้าแอดอ่านชื่อ IG ไม่ผิดชื่อ Circularry ใช่ไหม นั่นแหละลองพิมพ์ตามนี้นะจ๊ะ แล้วก็ DM ไปถามเขาดูแต่เขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนนะเขาจีป้าคนดูบอกรู้อยู่แล้วล่ะค่ะอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่ะบอกอีกทีนึงไงพูดกันขำๆหาเรื่องเมามอยนึงก็จีป้า ซึ่งนอกจากเรื่อง NIKE Skims แล้วลูกสาวของเราก็ยังมีการปล่อยวิดีโอกับทททในคืนนั้นนะจ๊ะออกมาบรรยากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินไปนู่นไปนี่ยิ้มให้กล้องภาพ HD ซูมให้เห็นความสวยใกล้ๆแทบจะวูบเลยนะจ๊ะเพราะว่าสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์มากแม่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนคนนี้เนี่ยถึงต้องสวยแก้มป่องขนาดนี้นะจ๊ะคอลลาเจนก็เยอะมากแม่อะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็กับน้องโนราด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของการโฆษณายังไม่พออยู่แค่นั้นทททแล้วก็ไปต่อที่เดนทิสเต้ด้วยจ้าน้องคงกลัวจะน้อยใจแหละมาทททงานใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเดนทิสเต้ด้วยนิดนึงนะจ๊ะแต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวของเราขึ้นบิลบอร์ดทั่วประเทศแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการที่ลูกสาวของเราเลือกรับ2แบรนด์นี้มันมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างรู้ปะคือเพื่อนๆเคยได้ยินป่ะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศยิ้มสยาม การที่ลูกสาวของเรารับเกี่ยวกับยาสีฟันมันส่งเสริมด้านรอยยิ้มอยู่แล้ว มันก็เป็นภาพลักษณ์อีกด้านนึงที่มันแข็งแรงมากๆของความเป็นไทย ซึ่งมันเสริมกับรอยยิ้มของสาวไทยอย่างลูกสาวของเราที่แบบมันไปด้วยกันอย่างลงตัวแล้วขนลุกนะการที่น้องเลือกรับอะไรต่างๆในประเทศไทยมันส่งภาพลักษณ์ของไทยจริงๆอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวก็ตามหรือจะเป็นในส่วนของอย่างที่แอดบอกว่ารอยยิ้มนะจ๊ะและลูกสาวของเรามีรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ขนาด The White Lotus เขายังหูช็อกแล้วก็ขนลุกเลยว่าฉันหารอยยิ้มแบบนี้มานานแล้วน้องก็เลยชนะการ casting เป็นน้องมุกไงล่ะเข้าใจไหม ส่วนอีกเรื่องนึงจะมาแถมกันหน่อยเพราะว่าข่าวที่น้องเนี่ยไปถ่ายไทโก้ที่อินโดนีเซียเนี่ยดูเหมือนจะว่าจะใหญ่โตลุกลามไปออกทีวีหลายช่องทีวีท้องถิ่นทีวีประจำประเทศทีวีอะไรของเขาแล้วก็ลง IG Story ผู้กำกับนายกอะไรเนี่ยแหละคือเอาง่ายๆว่าไปอยู่ในพื้นที่ของอินโดนีเซียจนแทบจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเทศที่2ไปแล้วนะจ๊ะตังเกรังเตรียมตัวนะจ๊ะแตกแน่นอนคนไปเที่ยวกันเยอะอย่างแน่นอนหลังจากที่แบบเปิดถนนเมื่อไหร่เนี่ยแอดคิดว่าคนน่าจะแบบแออัดแน่ๆนะจ๊ะก็รอดูข่าวกันต่อไปเนาะเพราะว่าโอ้ลูกสาวของเรานี่น่าขนลุกจริงนะจะไปไหนจะหยิบจับอะไรนะจ๊ะโซเอาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจริงๆทุกคนอ๋ออะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะจ๊ะปิดท้ายไปด้วยคลิปวิดีโอของแฟนๆคนหนึ่งที่เขาเป็นนักประดาน้ำน่าจะเป็นคนเต้นใต้น้ำอะไรเงี้ยคือแอดจำชื่อไม่ได้อะว่าเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละทุกคนแต่ว่าทำออกมาได้แบบอุ๊ยแข็งแรงมากแล้วใช้เพลง NIKE and Skims ของ ลิซ่าของเราด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวปิดไปด้วยคลิปนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า Amazing Thailand